ครับที่เห็นอยู่นี่เป็นเต็นท์2x3นะฮะเราเลือกใช้ขารุ่น T2 นะครับผมแล้วก็ผ้า UV สีขาวแบบนี้ฮะแล้วลูกค้าสามารถเลือกใส่ผ้ายางใสทางด้าน 2 เมตร หรือ 3 เมตรก็ได้นะ3 เมตรคือตัวด้านผ้าข้างทึบแบบนี้ฮะครับผมแล้วก็ส่วนกันสาดเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกใส่ทางด้าน 3 เมตรก็ได้ 2 เมตรก็ได้นะครับผมแล้วแต่ลูกค้าจะหันหน้าร้านหรือทางด้านไหนครับผมเดี๋ยวพามาดูทางฝั่งนี้ฮะอันนี้เป็นผ้ายางใสทางด้าน 2 เมตร แล้วนี่เป็นผ้าข้างทางด้าน 3 เมตรครับผมแล้วเลือกใช้กันสาดทางด้าน 3 เมตรแบบนี้ หรือจะใส่กันสาดทางด้าน 2 เมตรแบบนี้ก็ได้นะฮะแล้วแต่ลูกค้าเลือกเลยครับที่เห็นอยู่นี่เป็นเต็นท์2x3นะฮะเป็นรุ่น T2 ครับผมลูกค้าสีเทาปลดล็อกแบบสลักฮะจะลองมาใส่ผ้ายางใส่ 2 เมตร กับผ้าข้าง 3 เมตรฮะเพราะ2x3เนี่ยจะมี 2 ด้านก็คือมีด้าน 3 เมตรกับ 2 เมตร ดูขั้นตอนการเตรียมผ้ากันเลยฮะขั้นตอนการเตรียม ก็ใส่จั่วเข้าไปนี้ก่อน 2 จั่ว2x3ทางด้าน 3 เมตรจะเป็น 2 จั่ว โอเค ใส่ประมาณนี้แล้วดึงมา ตัวนี้เวลาออกมาจากกล่องก็ต้องปลดนิดนึงครับผม ด้านล่างด้วย อันนี้มีทำคลิปไปแล้วนะปลดประมาณนี้ครับ ครับดึงมาประมาณนี้ เดี๋ยวเตรียมใส่ผ้าปลดล็อกแบบสลักเป็นแบบนี้ ครับที่เห็นอยู่นี่เป็นผ้า UV นะฮะ เป็น2x3ข้างในเป็นสีบอลแบบนี้ นะแต่ละมุมก็มีตีนตุ๊กแกเดี๋ยวให้ดูตีนตุ๊กแก นี่ตีนตุ๊กแกแบบนี้โอเค แล้วก็อันนี้เราเลือกใช้เป็นยี่ห้อ มี Easy Light ตัวนี้ครับผม นี่ครับ ข้างในก็จะเป็นสีบอลแบบนี้ โอเค ตัวนี้ก็ดันขึ้นมาประมาณนี้ นี่ก็ปรับความสูงของตัวขาขึ้นก่อน อันนี้ก็ดันตัวนี้ก็ล็อกแล้ว อันนี้ดันขึ้นไปก็ล็อกแล้ว โอเค ดันประมาณนี้ครับ โอเค เดี๋ยวเราจะลองใส่ผ้ายางใสให้ดูก่อนฮะ ผ้ายางใสที่ใส่ให้ดูจะเป็นทางด้าน 2 เมตรครับผม อันนี้เป็นผ้ายางใสขอบสี ผ้ายางใสนี้จะมีเชือกด้านซ้ายขวานะฮะ แล้วก็ด้านบน ส่วนด้านล่างจะไม่มีเชือกนะฮะนี่วิธีผูกก็ผูกแบบนี้ ครับ ตอนนี้ก็ใส่ผ้ายางใสเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเราจะใส่ผ้าข้างเป็นผ้าทึบนะฮะ หน้ากว้าง 3 เมตร สูง 2 เมตรครับตัวผ้าข้างเนี่ยนะลูกค้าสามารถเลือกใส่ทางด้าน 3 เมตรก็ได้ 2 เมตรก็ได้ แต่ว่าตอนนี้เราเลือกใส่ทางด้าน 3 เมตร แต่ตัวผ้าข้างจะเป็นตีนตุ๊กแกนะครับผม ส่วนด้านข้างตัวนี้ด้าน 3 เมตรครับผม เดี๋ยวเรามาติดตั้งกันสาดให้ดูเลยนะฮะว่ากันสาดทางด้าน 3 เมตรกับ 2 เมตร ออกมาเป็นหน้าตาประมาณแบบไหน เดี๋ยวดูการติดตั้งกันสาดกันเลยครับผม อันนี้ก็เป็นชุดติดตั้งกันสาดนะฮะ เป็นชุดเหล็กที่ใช้ติดตั้งกันสาดก็มีตัวนี้เป็นตัวแขนรับครับผม แขนรับเนี่ยข้างละ2เส้น อันนี้ด้านในก็ผูกแบบนี้ฮะ ผูกตลอดแนวแบบนี้เลย ครับขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการติดแขนรับกันสาดนะฮะ ก็จะมีแคมรัดตัวนี้ฮะ รัดตัวกันสาด ก็เวลารัดก็รัดให้ต่ำกว่าตัวเสาขึ้นมาจากด้านบนลงมาประมาณสักคืบนึงครับผม ครับ ก็ติดตั้งแขนรับกันสาดอย่างนี้ทั้งสองฝั่งครับผม เสร็จปุ๊บก็มีเหล็กที่จะสอดเข้าไปในคานด้านหน้าเนี่ยฮะ ทั้งหมด3เส้นเส้นละ1เมตร ก็สอดเข้าไปในผ้ากันสาดที่เราเตรียมไว้เนี่ยฮะ ก็สอดเข้าไปในนี้ เส้นนี้จะยาว3เมตรฮะจะเป็นเหล็ก3ท่อนต่อกัน ด้านมุมนี้ก็จะโผล่มาฝั่งนี้ นี่กำลังขึ้นกันสาดขึ้นไปประมาณนี้ โอเค อันนี้ก็ได้กันสาดทางด้าน 3 เมตรแหละ นี่ฮะ ครับ ต่อไปนี้ก็คือขั้นตอนการติดตั้งกันสาดทางด้าน 2 เมตรนะครับผม ตัวนี้ก็คือเลือกผูก ตัวผ้ากันสาดเข้าไปก่อนนะครับผม ตัวนี้ก็กำลังติดขารับกันสาดนะครับผม ทางด้าน 2 เมตร ลูกค้าเลือกติด 2 ฝั่งแบบนี้ก็ได้ ครับ ตอนนี้ก็ติดขารับกันสาดเรียบร้อย 2 ฝั่งแล้วครับผม ตอนนี้ก็ใส่ตัว ขารับกันสาดด้านหน้าเข้าไป ตัวนี้เป็นเหล็กให้มาในชุดนะฮะ จะมี 2 เส้นแบบนี้ เส้นละเมตร ก็ใส่ไปมาแบบนี้ โอเค ก็สอดเข้าไปในผ้าแบบนี้ โอเค ออกมาก็ประมาณแบบนี้ ครับที่เห็นอยู่นี่เป็นเต็นท์2x3นะฮะ เราเลือกใช้ขารุ่น T2 นะครับผม แล้วก็ผ้า UV สีขาวแบบนี้ฮะ แล้วลูกค้าสามารถเลือกใส่ผ้ายางใสทางด้าน 2 เมตร หรือ 3 เมตรก็ได้นะ 3 เมตรคือตัวด้านผ้าข้างทึบแบบนี้ฮะครับผม แล้วก็ส่วนกันสาดเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกใส่ทางด้าน 3 เมตรก็ได้ 2 เมตรก็ได้นะครับผม แล้วแต่ลูกค้าจะหันหน้าร้านทางด้านไหนครับผม โอเค สนใจทักมานะครับผมโรจน์พาณิชย์ชลบุรีสาขาศรีราชาและสาขาบางแสนครับผม